โดโซสวัสดีค่ะ ท่านเดียวเชิญค่ะ ขอ ticket สั่งอาหารด้วยนะคะ กระเป๋าสามารถแขวนไว้ข้างลิ้นชักได้เลยนะคะ
ครับผม
ใบเสร็จนะคะเผื่อจะเอาไว้สแตมป์บัตรจอดรถค่ะ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ในลิ้นชักเลยนะคะ
แนะนำได้เลยครับ
จะมีจานแบ่งตะเกียบพร้อมทิชชู่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุง3ชนิดนะคะ มีเกลือฮิมาลายันพริกไทยดำพริกชันโชค่ะ แล้วก็คู่มือในการรับประทานแฮมเบอร์กค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
แฮมเบอร์กจะอร่อยมากยิ่งขึ้นโดยทานแบบไม่ต้องแบ่งชิ้นคีบและกัดทานได้เลยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นพริกเขียวในน้ำมันมะกอกค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นกระเทียมชิปกระเทียมทอดกรอบค่ะ ด้านนี้จะเป็นซอสจ่าวมาค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นซอสเผ็ดเลมอนค่ะ โชยุค่ะ พริกหม่าล่าค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ผักกาดดองในอูเมะ vinegar ค่ะ
อ๋อโอเค ครับ
รบกวนรออาหารที่สั่งสักครู่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณที่มาต่อคิวรอค่ะ อาริกาโตโกไซมาส
อันนี้ไม่รู้เวลาครับว่าจะกินกี่โมงนะรอไปเรื่อยๆระหว่างรอเราตักซอสรอครับ เครื่องเคียงนะครับรอ ซอสต่างๆ ผ่านไปแล้ว15 นาทีนะครับตอนนี้
อนุญาตนะคะ
ครับ
ข้าวญี่ปุ่นจากจังหวัดอิวาเตะเติมไม่ตลอดนะคะ ซุปมิโซะหนึ่งถ้วยค่ะระวังร้อนนะคะ
ทีนี้ทำแบบที่เสิร์ฟได้เลยนะครับสัมผัสความฉ่ำของเนื้อและกลิ่นหอมเนื้อย่างบนเตาถ่าน
ครับ ครับ ชิมข้าวข้าวมาแล้ว โอ้เนื้อก็มาเลยครับ ดูข้าวครับ
ชิ้นนี้ทานแบบที่เสิร์ฟได้เลยนะครับสัมผัสความฉ่ำของเนื้อญี่ปุ่นและกลิ่นหอมเนื้อย่าง
ครับผม
ทามาโกะ
ซุปนะครับ
ตังไมโอเนชิมา
ก็เป็นมิโซะซุปนะครับปกติ ลองไฮไลท์ดีกว่า โอ้
ฟ้าของโอโรชิอิจิไมที่หนึ่งด้วยครับ โอโรชิอิจิไมโอเนชิมา
เติมข้าวให้ลูก นี้จะเป็นซอสพอนสึและหัวไชเท้าขูดค่ะสำหรับรับประทานกับแฮมเบอร์กชิ้นที่สองค่ะ ที่นิยมทานคือซอสพอนสึราดลงบนหัวไชเท้าขูดได้เลยค่ะ หรือว่าจะนำหัวไชเท้าขูดวางบนแฮมเบอร์กแล้วก็ราดซอสพอนสึตามที่ชอบได้เลย
นะครับ
เดี๋ยวหนูเติมข้าวให้ จะได้ร้อนๆ
เพียวๆก่อนเลย นุ่มมากซุยตี้
ระวังร้อนด้วยนะคะ
นี่ครับซอส original เดี๋ยวเล่น ซอสน้ำมันแบบ เราตัดเลี่ยนด้วยซอสนี่ครับซอสมะนาวนะ โคตรเข้า ซอสพริกเกลือครับ เกลือพริกไทย มีซอสสมุนไพรครับ จิ้มพริก พริกหม่าล่าครับหอมมาก
เดี๋ยวเติมให้นะคะ หัวไชเท้าขูดค่ะซอสพอนสึค่ะสำหรับรับประทานกับแฮมเบอร์กชิ้นที่สองนะคะวิธีที่นิยมรับประทานเทซอสพอนสึราดลงบนหัวไชเท้าขูดได้เลยค่ะ หรือว่าจะนำหัวไชเท้าขูดวางบนแฮมเบอร์กแล้วก็ราดซอสพอนสึตามที่ชอบได้เลยค่ะ
ข้าวนะครับ
เติม
ได้เลยค่ะรอสักครู่ค่ะ
ระหว่างรอนะ ถั่วมันบดไป มันบดเนื้อตับ
ทีนี้ทานคู่กับหัวไชเท้าซอสพอนสึยูสุได้เลยครับ
ไม่ต้องสั่งก็ได้นะเนี่ย อันนี้กิมจิ สด อร่อยครับแปลกอยู่
ระวังถ้วยร้อนด้วยนะคะถ้วยสีน้ำเงินด้านนี้ค่ะ
ครับ
ระวังร้อนด้วยนะคะ
กินข้าวรอ
อันนี้หมดเลย ขออนุญาตนะคะซอสพอนสึยูสุค่ะหัวไชเท้าขูดนะคะ ทานคู่กับเนื้อชิ้นที่สองนะคะ
จอดเจ็บเลยครับ
วิธีที่แนะนำนะคะ ลูกค้าราดซอสค่ะ ลงหัวไชเท้าขูดได้เลยค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนำหัวไชเท้าขูดวางบนเนื้อแฮมเบอร์กแล้วค่อยราดซอสตามที่ต้องการได้เลยนะคะ
โอเคครับ
ครับ ชิ้นนี้ทานคู่กับหัวไชเท้าขูดซอสปอนสึยูสุได้เลยครับ
เออ เพราะเรามาคนเดียวนะครับเราก็ เทไป ซอสพอนสึนะครับ เอาแค่พอดีพอดีนะ นี่อร่อยจริงร้านนี้ บรรยากาศด้วยบรรยากาศดีนะ ชิมยังไม่จิ้มเลยนะ มันเปรี้ยวมีขมปลายๆนิดๆนะ ชอบมากนี่ ไป ดีครับแก้เลี่ยน ต่อนะครับ โป๊ะ อืม เต็มเต็มคำ นุ่มละลายครับ เปลี่ยนซอสบ้างนะ เราใส่ซอส original บ้างนะอันนี้ต้องสั่งมาต่างหากนะครับ ตอนนี้นอนกินด้วยกันว่าเค็มเค็มไปนิด เฮ้ยแต่ไอ้พันสึหัวไชเท้าขูดนี่ work หมดไปหนึ่ง เติมข้าวครับ มิโซะครับ
ค่ะ ลูกค้าทานไข่ถ่านไหมคะถ้าไม่ทาน
อืม น้ำส้มแอปเปิลมีเนื้อส้มเลยนะ
ขออนุญาตเสิร์ฟไข่ดิบมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ข้าวก็อร่อยนะ
ขออนุญาตนะคะไข่ดิบมาตรฐานญี่ปุ่นค่ะ ไข่ดิบจะทานกับเนื้อชนิดที่3นะคะ วิธีที่แนะนำวิธีที่นิยมตอนนี้นะคะ จะนำเฉพาะไข่แดงค่ะวางบนเนื้อแฮมเบอร์กทานคู่กันอร่อยแบบญี่ปุ่นได้เลยนะคะที่แยกไข่แดงนะคะ
นี่แยกไข่แดงครับ
ทีนี้ทานคู่กับไข่ดิบนกกระทาญี่ปุ่นได้เลยนะครับ
จะสำเร็จหรือเปล่า
เจลาติน
โอ้โหเรียบร้อยครับ เหลือไข่ขาวครับ วางดีๆนะ ไหลไหลไหล ไม่อยู่ฮะ ช่างมันละ เดี๋ยวเราจะเจาะ กลับมากินต่อครับผม สีมันได้ ไข่แดงหวานนะ เกลือดีนะ เลมอนนี่สุดยอดแก้เลี่ยน โอ้เราลืมไปเลยครับมีซอสหนึ่ง
いらっしゃいませ。
นี่ครับผัก อันนี้ฟรีนะครับ คล้ายๆกิมจิ ผักสดเหมือนกันแต่แค่มันไม่ใส่กิมจิเฉยๆแต่ฟรี ซอสถั่วเต้าเจี้ยว พริกป่น ก็เหลือพอนสึนะครับ
ซอสพอนสึ เติมข้าวไหมครับ โอคาวาริอิจิไมโอเนไงชิมา นะครับ
เติมข้าวเลยครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เติม
ขอบคุณครับ ได้เลยครับ เหลือเนื้ออยู่แล้ว กินพริกเกลือ เลมอน เราสั่งเพิ่มนะครับ หนึ่งชิ้น ฟิลเตอร์ มิโซะ
สั่งได้ค่ะ
น้ำเนื้อทะลักมาครับ
มีปะ
ใครชอบแฮมเบอร์กร้านนี้ต้องมาครับ อันดับต้นๆเลย นี่มีเนื้อต้มอยู่ข้างในครับ
ありがとうございました
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อมิโดริ
卵1枚お願いします。ชิ้นนี้ทานแบบที่เสิร์ฟได้เลยนะครับสัมผัสความฉ่ำของเนื้อญี่ปุ่นแท้ๆและกลิ่นของเนื้อย่างบนเตาถ่าน
ขอบคุณครับ